สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอาหารจากประเทศเวียดนาม เมืองกาญกับภาคใต้นะคะ อันนี้คือ กระดูกหมู กระดูกอ่อนนะคะ อันนี้กระดูกอ่อนเราตัดมาทำเป็นสิ่งๆประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ อันนี้มี หัวหอม หัวหอม กระเทียม พริกนิดเดียว แล้วก็นี่ใบมะกรูด แล้วก็นี่ตะไคร้ น้ำตาล เกลือนิดเดียว แล้วก็เคียวรสนิดเดียว แล้วก็มะนาวมีชิ้นหนึ่ง เราก็ใส่เข้ามาตรงนี้นะคะ ใส่เข้ามานี่นะ แล้วก็เทนี้เข้ามาให้หมดนะคะ เทเข้ามาให้หมดเลย นี่นะคะ เราเทเข้ามาให้หมด ใส่ซีอิ๊วเข้าไปนิดเดียว โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลา อันนี้น้ำปลานะ ใส่เข้ามาประมาณ ครึ่งช้อน โอเค อันนี้มี น้ำมัน เข้าไปประมาณนิดเดียว มะนาวนี้เราปิดมะนาว เราใส่ ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอามาย่างได้เลย ให้มันเค็มเค็มหวานหวาน หอม เปรี้ยวๆด้วย โอเคค่ะ เราไว้เป็นประมาณครึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีก็เอาไปย่างนะคะ เก็บพริกไปทำน้ำจิ้มนิดหน่อยนะคะ แค่นี้พอ เสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้แม่ผมทำอาหารเวียดนามครับ เลย
มาร่วมรับประทานกันนะครับ
เลยเลยมาร่วมรับประทานกันนะครับ วัน
กินกันนะครับ
กินกันนะครับ
<laughs> Xin mời cả nhà ăn cơm cùng gia đình em nha. Đây là mẹ, để mẹ cắt ra cho. Để mẹ cắt cho.
อันนี้มีเนื้อหมูสเต็กครับ
เอากระดาษให้
ใช้มีดตัดไม่ออกนะครับ ต้องใช้กรรไกรถึงจะตัดออกครับ
เก่งมาก อันนี้เอาน้องสอบไหมครับ
ชอบ
อร่อยไหมอ่ะอร่อยครับ
แล้วคุณพ่อชอบไหมครับ
ชอบครับ ลวกครับ
มันคือเนื้อเนื้อหมูสเต็กคุณพ่อรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
เก่งมากเลย
มาร่วมทานกันกันเลยนะครับผม
กินแบบอ่า
ก็บอกไว้
ไปที่เที่ยวที่ประเทศเวียดนามอย่ากินนะอย่าลืมกินอันนี้ก็คือเรียกเกิ้มต๋ำเกิ้มต๋ำจาก
เวียดนามครับ
เวียดนามภาคกลางกับภาคใต้นะคะถ้าภาคเหนือไม่ค่อยมีมีมีมันมีไม่ค่อยเยอะภาคกลางดาหนังกับโฮจิมินห์
แล้วพูดแล้วนะอร่อยมาก
มันมีเยอะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
บอกว่าอร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อันนี้ก็พูดตอนคุณ
มาลองดูเลย
น้องชอบน้องชอบแบบกุดพอไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเรียกเกิ้มต๋ำไปเที่ยวประเทศเวียดนามเรียกเกิ้มต๋ำนะคะเกิ้มต๋ำเกิ้มก็คือข้าว
เพราะว่าแม่ผมเป็นคนเวียดนามแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าครึ่งไทยนิดนึงพูดไทยได้นิดนึงครับผมลูกครึ่งผมลูกครึ่งจีนลูกครึ่งเวียดนามส่วนพ่อผมลูกครึ่งจีนลูกครึ่งเวียดนามแล้วก็ลูกครึ่งรัสเซีย
มั่ว
<laughs> บ้าพูดบ่อย
ครึ่งลาย
พูดได้
พูดอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ผมลูกครึ่งจีน กับเวียดนาม ตอนนี้ผมกำลังฝึกพูดภาษารัสเซีย กับภาษาอังกฤษ
สวัสดีด้วยนะคะ
ก็คือพ่อผมอ่ะ ให้นุ้ง ให้ ทำเลขให้ผม ตอนโตผมจะเป็นหมอก็คือพ่อผมให้ ให้ทำเลขแล้วก็ให้เขียนภาษาอังกฤษ เลยจน เลยเลยถึงที่เนี้ยผมเขียนภาษาอังกฤษได้ เขียนได้หมดทุกอย่างเลยพ่อเลยเดือนผมก็เขียนได้เลยตอนนี้พ่อผมเพิ่มเป็น November ก็คือเดือนพฤศจิกายนเพราะแต่ว่าเดือนตุลาคมผมเพิ่งเขียนได้โดยแบบพ่อผมยังไม่สอนที
ข้าวอ่ะ Ăn cơm đi con. Ngày nay là mình làm cơm tấm nha cả nhà. Đặc biệt gia đình mình yêu thích ăn món ăn này.
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
มีชอบด้วย ชอบ เนี่ย
อย่า
ผมเนื้อหมูสับ
อย่าอย่าลืมเป็นกำลังใจ ให้ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ อันนี้เนื้อหมูสเต็กมาจากประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศไทยของไทย
Mẹ siêu thị nhỉ?
ประเทศรัสเซียก็มีนะ
มีทุกประเทศเนี่ย
น่ารับประทานมากเลยนะครับ ตอนนี้พูดอะไร มากเลย
อืม
พูดเยอะมาก
Ừ đâu.
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
Đó sẽ lắm nó. Không nó cay quá.
เราลงโถลง พรุ่งนี้จะกินอะไรแม่ทำให้
ไม่รู้ ครับ
เราทำอาหารจากบ้านเรานะ ถูกปากนะ จะกินอร่อยมาก ที่เวียดนามอ่ะ ที่ประเทศเวียดนาม เขาทำอาหารก็ไม่ใช่ใช้เพศรวมกันนะ แยกกัน ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะเมืองไทยใช้เพศรวมกันเผ็ดมากเลย
ผมกินเผ็ดได้เหมือนกันครับ แต่ผมอยากกินเผ็ดเยอะเดี๋ยวแสบท้องครับ น้องๆอย่ากินเผ็ดเยอะนะครับเดี๋ยวแสบท้อง ตอนนี้คุณพ่อผมกินเร็วมากเลยครับเพราะว่าคุณพ่อผมชอบกินมาก ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับลูก
ผมชอบกินซอส แต่อย่ากินซอสเยอะ ผักก็มีประโยชน์น้องๆกินด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ไข่ก็มีประโยชน์ทำให้มีกล้ามเนื้อ แข็งแรงด้วย
หมูปะ อืม
อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับคุณพ่อ
ครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ
ไปไหนครับ
ต้องเสร็จข้าวเลยครับ
Đặc biệt cả nhà mình thích ăn món này luôn á. Cơm tấm mà lại không có rau tẩm. Nhưng mà cái gò này không ngon.
กินด้วย
ร้อนอยู่ ไม่ต้องรีบกินก็ได้ครับคุณพ่อ เดี๋ยวติดคอ
Ngon con, ngon không?
อร่อยครับ
อร่อยครับคุณมากนะครับ
ดูนะครับคุณพ่อผมกินข้าวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คุณพ่อผมกินข้าวเสร็จเป็นคนที่หนึ่งแล้ว
อืม มีแมงวันเข้าไปตัวหนึ่งปะ อืม มาเอาจุยแมงวัน น้องเหมือนนอนเดี๋ยวนี้เสร็จแล้ว ได้ เอาถั่วเล็กๆให้หมาอันนึงนะถั่วตรงนั้น ที่ในหลังใช่ไหม แกงจืดนะคะ ประเทศเวียดนามกินข้าวอ่ะ มีแกงจืดทุกครั้งเลยค่ะ กินเสร็จเลย บายบาย ไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องทำหลายอย่าง ทำแค่อย่างสองอย่างพอ มันถูกกับปาก มันจะกินอร่อย ถ้าทำหลายอย่างมันก็ ก็เบื่อ แกงจืดสอง โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ น้องจะเกือบเสร็จแล้วค่ะน้องดิ้งไก่เสร็จแล้ว นะ กินเยอะมากถ้าถูกปากกินเยอะมาก กินเท่ากันผู้ใหญ่เลยนะคะ หมดแล้วหมดแล้ว
ก็กินข้าวห้ามเหลือเศษด้วยนะครับ
ทำไมเหลือก็ทำไมคะ
ถ้าเหลือเศษ ก็ต้องสงสารชาวนาบ้าง ชาวนาเขาทำข้าวมันเหนื่อยมาก ถ้าทุกคนได้มีข้าวกินถ้าไม่มีชาวนาทุกคนก็ไม่มีข้าวกิน
ใช่ถูกต้องครับ Ăn cơm mà không được chừa, không được dư. Phải um, nó nói là ăn cơm là không được dư. Phải um, nghĩ tới mấy người làm ruộng. Um, cả nếu không có mấy người làm ruộng trồng lúa thì mình sẽ không có cơm ăn, cho nên mình ăn cơm không thể bỏ dư.
กินน้ำ โอเค
กินหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือเศษเลยครับ
โอเค แค่นี้ พูด
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ Xin chào cả nhà, cảm ơn cả nhà đã bỏ chút thời gian ra xem cái clip của mình nha. Nhớ đăng ký ủng hộ gia đình mình nha. Bye bye, tạm biệt.
บ๊ายบาย